มาแล้วมาแล้วมาแล้วร้านแรกมาแล้วร้านแรกขนม กล้วยทอดขนมกล้วยทอด
เดี๋ยวบอกให้บ๊อบบี้ไปตัว
สองพี่น้องกล้วยทอดกับ อะไรนะ
เก็บไหมครับ
เครปไหมครับเครปไหมครับ2 ไส้ 20 3 ไส้ 25ถ้าหามไส้นี่กี่บาท
ถ้าหามได้นี่พิเศษเลย
โอเคนี่เอาคุยก่อนสักนิดก่อน
นะครับวันที่8-9นี้อย่าลืม มาเที่ยวงานกันนะครับผมแล้วก็ร้านก็ตั้งอยู่แก่หน้าด่านเก้าหลวงยังเลยครับ
นี่ต่างก้าโรงเรียนนะ โอเค
ฝากร้านส่งพี่น้องไปตอดกับเก็บไม่กลับกันนะครับผมมาเจอกันครับที่งานเรา
นี่ทุกคนซ่องพี่น้องกล้วยทอด
โรมูบาร็อก
นี่ มัสยิด อันมุบารักนะทุกคน ห่านปอเนาะอันมุบารักนะปอเนาะอยู่ด้านในนะทุกคน ร้านซ่องพี่น้องก็จะอยู่ปากทางก้าวโรงเรียนนะทุกคน และยังมีร้านอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ส่วนฝั่งนู้นนะเป็นขนมจากนะทุกคน นี่
อ๋อเลยเลย
โอเค เดี๋ยวไปดูขนมจากกันสักนิดนะทุกคนโอเค นี่จะพาไปนู่นกันนะ
หืม
คุยสักนิด
คุยแล้ว
ไม่รู้คุยได้ก็ได้
ไม่ได้คุยได้แต่คุยไม่ถูก
ไปเราคุยได้นะ
ไปรุ่นจักมันเคยได้รุ่นจักเลย
นมจากอยู่มุมไหนนะ
ให้อันจากรุ่นนาคังเราบดีเลย
เนาะอยู่มุมนี้
ทางมัสยิด
นี่มัสยิด
อืม
ฝั่งนู้นจะเป็นร้านขายปลานะ
ขายปลาเป็นกล้องกิน
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจากนะ เดี๋ยวไปดูขนมจากกันนะ นี่ คุยกันสักเล็กน้อยขนมจากมัดเท่าไดนะ
20ค่ะ
20 บาท เอากะ มีอะไรนำเสนอ
เนี่ยขนมจาก
ขนมจากอย่างเดียวนะ
นี่แหละคนเดินทางนี่เรามาเสนอกันนะ
วันนี้เดินมาขายขนมจากเลยค่ะ
มาเร็วไอ้ตู้มา14-15
นี่นะ
โลนี่ก็ถึงเดินมา
นะ อ๋อนะ
เลยมั่งนุ้ย
เดินมานะ
เอาหนุ่มเจ้าสิ
นี่
เอาเดี๋ยวลูก
มาแล้วมาแล้ว
จ้า
<laughs> ร้อนร้อนเลยร้อนร้อนเลย
ร้อนร้อยลูกเอ้ยโหเดี๋ยวเย็นเงิน โอ้ละ5 บาทลูก
เอานะคะลูก ยาสลักระเทน
แม่กากระช่วยลูกเอ้ยแม่กากวันแม่ออกที่กามี
นี่ <laughs> ขนมจากนะทุกคนมุมนี้นะ
เชิญค่ะเชิญค่ะบุบารกค่ะจาก
โอเค
นี่กล้วยนี่ก็มาทำบุญใช่ไหม
<laughs> ใส่ห้าเครื่องจากมาด่านนี้นะทุกคน
จ้านุ่มจากจ้านุ่มจากนุ่ม
โอเค
เอาอะไรเอามา
จาก